ใช้ป๊อกนี่ภาษีเจริญพี่เอ้ย ผมตกกัน ป๊อกนี่คือโลหนึ่งนะ
อืมใช่
แต่มันอ้วนสั้นมันน่ารักดีนะ
อืม
ใครจะไปคิด ผมไปพี่หนิงว่าตลาดวายแล้ว
เหรอ
ใช่
นักขนาดแบบว่าเริ่มตาเลย แต่แบบว่าเริ่มตาเลย อืมหนึ่ง
เต็มปาก โอ้โหพี่พง
นะผม
กำลังคุยอยู่เลย ออกมาสวบ
อ้าว
โอ เค ตัว2 โล 4 โล โอ้โหโอ้โหโอ้โหแข็งแรง แข็งแรงมาก โอเคหากันใหม่
ยอมตายอยู่งั้นเหรอมันเป็นไปไม่ได้นอกจากว่ามันไม่มีทางที่จะไปไหนได้เลยอะผมอันนี้เราก็ ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเป็นแถวเนี้ยนะถ้าเกิดน้ำเค็มเค็มจริงๆนะก็ไม่มีตัวเหมือนกัน จะล่นเหมือนอย่างเนี้ยถ้าตรงไปปุ๊บสมัยก่อนที่ผมพาน้าหนิงไปโดนในชะโดป๊อกที่เป็นฝูงฝูงฝูงอ่ะ
ฝูง
นั่นน่ะ คือมันจะประมาณว่าถ้าน้ำปกติอย่างฝนลงก็เยอะๆอย่างเงี้ยยังพอได้อยู่แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงที่ว่าก่อนฝนลงไปแล้วอ่ะ
ครับ
นั่นก็คือจบเลยน้ำเขียวเข้าน้ำเค็มเข้า
อ่า
ไม่มีตัวปลาไม่อยู่เลย
โอ้โห ลอยเลยอะไซส์เนี้ย <laughs> โอ้โห ผมว่าแล้ว โอ้ยสีสวยนะ
อันนี้น่าจะเป็นปลาจำพูอ่ะสีมันอันนี้หน่อยนะ
โอเค สีเขียวหลุดไปแล้วครับ ท่านผู้ชม
เกี่ยวกับสีไหมเนี่ยบอมดเนี่ย
เออ
นะ
เฮียมันเอาเลยจริง โดนอีกแล้วครับท่านผู้ชม ท่านนึงนะ
จริงๆไม่ได้ว่าอย่างนี้ตัวเล็กตัวน้อยขอให้มันกัดทั้งวันมันยัง่ดีกว่าที่แบบโอ้โหไปรอแต่ไซส์บอสแต่กว่าจะเห็นหน้าแม่งเย็นมืดกันก็ไหวมันก็ยากมันก็ท้อนะใช่ป่ะล่ะ
ใช โหยาก โอ้ปากฉีกเลย โอ้ตัวที่สอง เดี๋ยวขอถ่ายรูปส่งพี่หนิงสักแป๊บ
ยุบอะโยกิเลส
ยกเลด
เมื่อวานผมก็แซวเขาอยู่ว่าบอกว่าบังมดรอด้านหนิงอยู่นะ
แนวนอนก็ได้ครับพี่
ครับ แต่สีรูปสวยเหมือนคล้ายๆปลาน่าจะนี่เหมือนกันนะเนี่ย